มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งแปด นะ ขากลับได้อัลสตอม สี่หนึ่งห้าศูนย์ นะ ทำขบวนกลับโคราชนะ วันนี้เวลาดีนะช้าสองนาทีนะ วันนี้ก็ หลีกกับเจ็ดห้าที่ขอนแก่นนะ ถ้าทำเวลาดีนี่ก็จะหลีกเจ็ดห้าที่ขอนแก่นนะแต่ถ้าช้าสิบกว่านี่หรือว่าสิบห้า ยี่สิบนี่ก็น่าจะสำราญนะ
โปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านแฮดที่นี่สถานีบ้านแฮด ผู้โดยสารท่านใดที่ตัวเลขสถานีบ้านแฮดโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนด้วยครับที่นี่สถานีบ้านแฮดครับ ขบวนที่หนึ่งสี่ห้าไปแล้วสู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านไผ่ปลายทางเมืองพลสถานีสถานีครับ
ออกบ้านแฮดห้าสิบแปดนะฮะสามโมงห้าสิบแปดนะฮะ โอ้วันนี้สี่หนึ่งแปดตู้ท้ายโล่งนะ ตู้ท้ายไม่ค่อยมีคนนั่งเลย <laughs>